ลัคนาราศีกันย์ในเดือนมีนาคม อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าไม่แย่นะ ดีแล้วก็มีความแบบชิลสบายสบายสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ถ้าคนที่ป่วยอยู่จะมีทางออกที่ดี รีบคว้าเอาไว้ ถ้ามีคนบอกว่าโอ๊ยเธอหมอนั้นดีมาก รีบไปหาสิ ถ้าไม่ได้ไปมันจะไม่ได้คิวแล้วนะ แล้วเรามัวแต่ลังเล ในช่วงที่เราลังเลโอกาสมันจะหายไป ฉะนั้นมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้รีบคว้าเอาไว้ ในเดือนนี้ในเดือนมีนาของชาวกันอะไพ่บอกว่าจะสบายใจจะประสบความสำเร็จจะมีความแบบได้อยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจการงานการเงินก็ค่อนข้างที่จะมั่นคง การเงินชาวกันจะอยู่ในเกณฑ์ที่แบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากๆ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหยิบจับอะไรก็ฟุ่มเฟือย ใครที่มีลูกมีหลานลูกหลานใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมากแล้วเราก็จะต้องคอยเปย์คอยให้ แต่ถามว่าจะติดขัดไหมก็ไม่ได้ติดขัด อยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าหาได้เยอะใช้จ่ายเยอะเช่นเดียวกันนะ ก็เลยมองว่าไม่ได้ติดขัดแต่ว่า ใช้เยอะนิดนึง ส่วนในเรื่องของการงานได้ไพ่ The Fool ใครที่ทำงานประจำอยู่อย่าเพิ่งลาออกเพราะว่าไพ่ The Fool มันเป็นลักษณะของการที่ไม่แนะนำให้ลาออก ส่วนใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ค่อนข้างที่จะปังประสบความสำเร็จมากๆ ใครที่ค้าขายแนะนำให้ตามเทรนด์ตามแฟชั่นตามกระแสแล้วจะดี ส่วนคนที่ทำงานประจำตัวอยู่ติดกับที่แต่ใจก็คือแบบโอ้ไม่เอาแล้วฉันอยากไปเที่ยวฉันอยู่ไม่ไหว ส่วนในเรื่องของความรักไม่คนโสดจะอยู่ในเกณฑ์ที่กลัวการเปลี่ยนแปลงยังไม่พร้อมสำหรับการมีคู่หรือการมีใครอยู่ในเกณฑ์ที่กักอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าค้างๆคาๆอยู่แบบนั้นแหละยังไม่ได้เปลี่ยน status หรือยังไม่ได้มีอะไรที่ดีขึ้น ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคนมีคู่ก็ระวังในเรื่องของความหึงหวง คนคุยเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนสถานะ ส่วนคนมีคู่ก็จะเด่นในเรื่องของความหึงหวง แล้วก็โดยภาพรวมชาวกันเดือนนี้ถ้าเดินทางจะเป็นการเดินทางในเรื่องของครอบครัว เดินทางแล้วดีนะ เดินทางแล้วได้มรดก เดินทางแล้วได้สินทรัพย์ เดินทางแล้วได้เรื่องการเงิน แล้วก็ได้เรื่องของความแบบมั่นคงมั่งคั่ง ในเรื่องของความสบายใจความสุขใจค่ะสำหรับชาวกันเดือนมีนาคม